เอาไบรท์ไบรท์ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
เออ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 
ไปขึ้นมาไปขึ้นมาอ่า
ช่วยเชิญโชว์นะครับเดี๋ยว
เดี๋ยวช่วยกัน
นับพร้อมๆกันนะครับผมตอนนี้นะฮะขอทุกๆคนเลยนะครับนับถอยหลังห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็ปักลงไปแล้วก็ถือว่าเป็นพิธีการเปิด การแข่งขัน เอ เอฟ Champions League สองพันสิบสี่ อย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้พร้อมแล้วทุกคนนับพร้อมกันเอ้าห้า
ครับผม หนึ่ง สาม สองหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เขาเขาเอาคุณสองคนเนี่ยมาเพื่อช่วยดูว่าเขาจะไม่ตีกัน
อ๋อ
ตอนนี้
อ๋อ
ไอออกไปวิ่งตรงนี้แล้วก็ปล่อยข้างหลังเขาจะตีกันตายแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอก
เอออย่าทะเลาะกันอย่าเพิ่งทะเลาะกันเออเดี๋ยวให้ซ้อมกันตอนนี้แหละอ่ะ
อ่าปักโทผ่านไปแล้วดีที่ข้างคุณเป็นพี่ตีปักถ้าต้องมีปักนี่งานล่มเลยนะ
อ่ะ ทำไมครับผม
สึนามิเข้า
นี่ไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่ตักไทยไม่ใช่ตักไทยนี่เป็นตักธงธรรมดา เอาละตอนนี้เดี๋ยวก็เหมือนกับก่อนเริ่มการแข่งขัน
เออ
มันก็ต้องมีการ ถามความมั่นใจความพร้อมนะครับแล้วก็อาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆบอกกับคู่แข่งขันบ้าง
เออ ครับผม
เอาเมื่อกี้เหมือนกับตุ้ยได้พูดไปหน่อยนึงแล้ว
อ่ะตุ้ยอยากจะพูดอะไรพี่ตุ้ยอยากพูดอะไร
อ่า คุณมีมีความพร้อมของทีมตัวเองเป็นยังไงบ้างตอนนี้
สำหรับความพร้อมนะครับถามว่ามีหรือเปล่าไม่มีครับผม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีปัญหาครับผมกับการแข่งวันนี้
อ๋อ
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องหันไปบอกตรงนี้ด้วยสีฟ้าของเราอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะ
แต่แต่คนที่มีปัญหาเนี่ยคือหัวหน้าทีมสีเหลือง
เออ
เพราะว่าเมื่อกี้ช่วงปักเนี่ยจะจะจะสั้นหน่อยไม่ทราบเขามีปัญหาในเรื่องการปักหรือเปล่า
คือ คือ คือตุ้ยหัวหน้าทีมสีฟ้ากำลังบอกว่าธงของสีเหลืองเนี่ยหรือว่าธงของตีโดยส่วนตัวเนี่ย
ครับผม ครับ
สั้น
เดี๋ยวก่อนเขาบอกให้ทั่วกันนะครับผมถึงผมจะสั้นแต่ผมขยันซอยนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวสโลแกนผมดิสโลแกนคุณอะไร
อะไรครับ
สโลแกนของคุณอะไรเมื่อกี้เราบัฟกันอ่ะ
เล็กสั้นขยันยิง
ส่วนของผม
อะไรครับ
ยืนยาวขยันซอย
โอ้โห
เอาล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่านะครับผม
เอาล่ะเอาล่ะ
เดี๋ยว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 ผมว่าการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันดูจะเป็นหนังเอวีญี่ปุ่นเกินไป
เฮ้ย
ไม่ใช่
ซอยอย่างนี้
ซอยยังไงอ๋อซอยเท้า
เออ
แล้วเล็กสั้นคืออะไรของคุณ
อะไรครับ
เล็กสั้นคืออะไร
ตัวมันไง
ไม่ใช่การการก้าวการก้าวต้อง
บางก้าว
อ๋อโอเค
ธรรมดา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะรอดูตอนเตะถ้าคุณก้าวยาวเนี่ยผมเป่านกหวีดเลยนะคุณเป่านกหวีดเลย
ผมว่า เขาเรียกว่า แก้มันแก้ไม่ได้แหละ
ไม่เขาเรียกแบบตุ้มๆเรียกแบบตุ้ม
อ๋อมาแบบ
เออ
ๆอยากจะบอกว่าพี่ตุ้ยเนี่ยนะครับผมเขาเขาซอยก็จริงนะแต่ซอยได้สักประมาณสองนาทีก็เหนื่อยแล้วนะครับผม
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียทำไมเขาพูดอย่างนี้วะ
นี่ เขาบอกคุณว่าคุณเป็นพวกชอบล่มปากอ่าวนี่เรื่องจริงเหรอ
นี่เรื่องคุณอะไรเนี่ย
ฟุตบอลไง
ฟุตบอลเหรอ
เรือยังไม่ทันถึงเข้าฝั่งเลยล่มก่อนแล้ว
อ๋อเป็นการเปรียบเป ย
เปรียบเปย
โอเคครับผม
นี่ครับแค่แค่เดินสวนสนามก็หอบแล้วครับผม
ผมให้ไม่เถียงครับ
เอาอะไรมาแข่งครับผม
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอกจากทีมนักฟุตบอลของเราเลยตรงนี้เนี่ย
ครับผม
มีตัวไหนที่เรียกว่าต้องให้ฝั่งตรงข้ามระวังเป็นพิเศษบ้างมีตัวจี๊ดจี๊ดตัวไหนแบบอยากจะแนะนำเพิ่มเติมบ้าง
ไม่ถ้าเกิดพูดถึงตัวจี๊ดต้องให้ทีมสีเหลืองก่อนเพราะว่าเขาไปพูดอยู่ในคลิปเขาบอกว่าทีมเขาเนี่ยตัวจี๊ดทั้งนั้นเลยผมก็เลยต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณจะเป็นตัวจี๊ดตกลงคุณจะเป็นนักบอลหรือคุณจะเป็นพยาธิครับผม
ครับผม
อ๋อ อ๋อ คือเราเราอย่าไปอย่าไปตอนนี้
เป็นนักบอลหรือเป็นพยาธิ
ของเขาดิเออ
ผมไม่ทำอะไรเดี๋ยวผมจะผมไปมิตรดีไปดี
อะไร
ไปนี่
ผมชอบสีแทน
อ๋อ
อยากอยากอยากถอดเก็บใช่ไหมนี่ดู
เฮ้ยหยอดผมมันทอดอีกเลย
คุณอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รักษาระยะ คุณรักษาระยะสีผมบ้างสิ
เฮ้ย
ผมว่าจะลำบากตรงนี้เลยนะฮะ
คุณตีครับสี
ผมให้แนะนำ
อ๋อ
สมาชิกคนไหน
สีคุณเลยครับ
ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่เอากติกานะสีผมเนี่ยลงคนเดียวก็พอครับผม
ทำไมครับทำไมทำไมทำไม
เอาแค่เอาแค่กระชาคนเดียวก็อยู่แล้วนะครับผม
โอ้โห
คนเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ยเต๋าอยู่ไหนวะเฮ้ยเต๋าเต๋าอยู่ไหนวะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณอยากจะเจอคชาเนี่ย เห็นป่ะ ถ้าเกิดคุณอยากเจอคชาเนี่ยผม
ครับผม
ผมขอเอาตัวนี้มาจี้กับคชาเพราะ
ใครครับใครครับ
เพราะเขาเป็นคู่รักกันอยู่เต๋านะครับผม
เออ เออ เออเอาดิ เออ เออ
เฮ้ย
เออ
เราเราน่าจะสลับสีกันนะ
เออ
เออจริงๆเราสองคนน่าจะอยู่ทีมเดียวกัน
ได้ชอบ
เขามาตัวจี๊ดมาก็พอแล้ว
คุณไม่เข้ากันยังไงไม่รู้เราอยู่เขาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เรียกมาทำอะไรหรอกเรียกมาจับมือแค่นั้นแหละ
เออ
มันก่อนเริ่มเกมก่อนเริ่มเกม
เดี๋ยวผม แต่ผมอิจฉาสีคุณอยู่อย่างหนึ่ง
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
เพราะว่ามีอยู่คู่นึงเขาอยู่สีเดียวกันไบค์กับเนสนะครับผม ผมไม่เข้าใจ
เออ
รอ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 
ทำไมเขาไม่แยกกัน
เออทำไมไม่แยกกันว่าไปกับเบสเนี่ยฮะ
อ้าวก็เขาเป็นคู่กัน
อ๋อ
เออ
เป็นไรน้องเป็นไรเขาเขาเข่าเสื่อมแล้วเขา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เชียร์ลีดเดอร์ของสีฟ้านี่เอาพูดถึงเชียร์ลีดเดอร์ของของทีมตัว
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เองหน่อย ยังไงบ้าง
อ้าวเชียร์ลีดเดอร์สีเหลืองนี่เหมือนสีผมหรือเปล่าเชียร์ลีดเดอร์มีหนวดอะมีเปล่ามี
เออ
นี่
เปล่าเชียร์ลีดเดอร์มีหนวดข้างคุณมีเปล่า
ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ใช่
ดูเชียร์ลีดเดอร์ของผมก็ก่อน
พิธีกรพิธีกรห้าผู้ช่วยภาคนะครับผม
นะฮะ
เมื่อกี้เขามีมีท่ามีท่าท่ายืนท้องอยู่แล้วด้วย
นี่นี่ดูเชียร์ลีดเดอร์พี่ผมโอ้โห
ผมให้สาวๆผมโชว์ซะหน่อย
สุดยอดสุดยอด
ว่าเขามีอะไรเด็ดว่าเขามีอะไรเด็ด
แค่โพสนี่ก็กินแล้วคะแนนชนะแน่นอน
นะฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยสีเหลืองนั่งรอก่อนพวกคนชราเขาจะคุยกันด้วยเฮ้ย
อะไรนะอะไรนะ
พวกคนชราคุยกัน
อะไร นี่อะไรอ่ะ
เดี๋ยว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 เฮ้ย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 
เออ พูดสีนี้ก็เพลินดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมผมบอกเลยคุณตุ้ย
เฮ้ย
สีผมเนี่ยไม่เท่าไห นะแต่ว่าคัดหน้าตามาเบอร์หนึ่งเหมือนกันหมดเลย
คนคนไหนนิสัยดี
เออ คนไหน
คนไหนนิสัยดี
คนไหน
คนไหนนิสัยดี
ไม่รู้ว่ากูเอาหมดอ่ะ
เฮ้ย น้องน้องทั้งนั้น
อ๋อน้องเหรอน้องเหรอโอ้
นี่น้องเราทั้งนั้น
น้องพูดก็ไม่เป็น
คุณรักษา รักษาระยะห่างด้วย
โห
เออ
เฮ้ยอ่าแจ็คไรเดอร์ครับ
โพสแซ่บๆนั่งพับเพียบกันหมดทำไม
แจ็คแจ็คไรเดอร์ครับ แจ็คแจ็คครับ
บอกให้โพสแซ่บๆโอ้โหฝั่งนี้ก็
แจ็คกับคิวครับ แจ็คกับคิวครับผม คุณต้องมาช่วยผมต้อนนะครับไม่ใช่ว่าเออพาลูกทีม
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไปอย่างนี้นะฮะ เออนะเอาเดี๋ยวก่อนพี่คำถามสุดท้ายดีกว่าเอาให้แบบเหมือนกับเป็นคำถามที่มีความในใจอะไรยังไงอยากจะบอกฝั่งตรงข้ามขอสามคำให้กับทีมสีฝั่งตรงข้ามของของตัวเองเอ้าสีเหลืองก่อนมีสามคำอะไรอยากจะมอบให้กับสีฟ้าครับ
ผมพร้อม เออ
ให้สีฟ้าด้วยครับ
ครับผม
โอ้ยไอ้แก่
อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยไอ้แก่
แก่ก็แก่ประสบการณ์เหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเมื่อกี้เมื่อกี้
เดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
แฟนคลับตุ้ยตุ้ยได้ยินใช่ไหมฮะ
เมื่อกี้ผมสามคำให้ให้สีฟ้านะครับผมโหไอ้แก่
อ่ะแล้วตุ้ยตุ้ย
อ่ะ
สามคำให้กับทีมสีเหลือง
จัดไปลูกพี่
โหลดร้านไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยโหลดร้านโอ้โห ดูแก่ แก่กระทั่งประมวลตัวเลขได้เลยโอ้โหนี่แก่มากแก่มากแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวผมมี
ตัดคำว่าว้าออกหมดเรื่อง
ผมมีเวอร์ชันภาษาอังกฤษให้คุณ
อะไรครับ
เออ
ครับ
เออเออ
แทมแทม
เออเออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยโยวันเฮ้ยโย
เดี๋ยว เออ
ปัญหาเกิด
โอ้ย
เทปเทปครับ
เออเออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ผมพี่ผม
เทปเทปอ่า
สำหรับสำหรับพี่พี่แฟนคลับที่อยู่ในนี้ถ้าอาจจะไม่ค่อยเก่งเอ่อเขาเรียกภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมแปลให้
อ่า
ผมจะเป็นซับให้
ขอสามคำภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณน่ะ
คุณน่ะเป็นฝรั่งหน้าไทยแต่ผมมีคนไทยหน้าฝรั่งแล้วผมเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เขาจะโชว์ซิกแพคจะโชว์ซิกแพค
โอ้โห ดูดูซิกแพคทีมผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบเทียบกันเหรอ
โอ้โห
โอ้น่ากลัว เดี๋ยวเดี๋ยว สำหรับสำหรับเพลงผมขอไม่ขอสามคำผมขอประโยคนึงเพราะว่ามันเป็นประโยคที่มันจะได้ใจความหน่อย
อ๋อขอเป็นประโยคยาวๆโอเคโอเคจัดไปประโยคนึงฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลให้ไม่ต้องกลัว เออคุณตีครับมาช่วยฟังหน่อยเดี๋ยวผมแปลให้ฟังนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตกตกใจซิกแพคมากเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม่ใช่ซิกแพคนะครับเมื่อกี้เป็นภูทุเรียนนะครับที่ว่าเขาผูกผูกไว้นะฮะ
เดี๋ยวนะ ฟังฟังโอเคฟัง
English English please English
listen to ฟังโอเคฟัง
โอเคโอเค
โอเควันเดือนปี
Today, you guys need to watch out, because you're going down!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับผม ของผมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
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 ของผม
เฮ้ยเกิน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 มาลูก
ของผม เดี๋ยว
มันจะทันไหมเนี่ยเดี๋ยว
ของผมเนี่ยมีมีทั้งสากลและอีสานครับผม
แข่งบอลเนี่ย
อ่า
มีอะไรนะ
มีทั้งสากลและอีสาน
นี่นี่คือเตรียมตัวจะมาแข่งบอลหรือจะมาโต้วาทีกันวะครับผม
เอาอีสานกันไหม
เอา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 อะไรมาเอามา
เอาตอบตอบ
ขอว่าวสักหนึ่งชุด
หนึ่งว่าวไปเลย
ว่าวไปเลยว่าวโชว์
ขอขอ
ว่าวโชว์เลย
ว่าวคือพูด
ว่าวพูดว่าวพูด
ว่าวคือพูด
จัดให้หนัก
เจ้าว่าอย่างคอยฟังบ่รู้เรื่อง เจ้าว่าวยังคอยฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่า ผมว่าลำบากแล้วครับตอนนี้นะฮะ เอาตู้อยากจะแปลอะไรเมื่อกี้อยากจะแปลอะไรบ้างเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่แปลแล้วนะไม่แปลแล้วนะโอเคไม่ทันแล้วนะฮะ
จะเอาจะเอาจังไหนอ่ะจะเอาจังไหน
โอเคนะฮะก็ ผมว่า
เดี๋ยวจะไม่ได้เตะ
เดี๋ยวจะไม่ได้เตะฟุตบอลนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะเตะฟุตบอลกันตอนนี้นะฮะเรามีเหมือนกับกิจกรรมที่จะเพิ่มความสนุกเป็นสีสันให้กับฟุตบอลอีกหนึ่งอย่าง
ครับ
นะฮะเราจะ ยังไม่เล่นยังไม่เล่น จะเป็นเกมที่เอาไว้เหมือนกับได้รางวัลที่เป็นข้อได้เปรียบในการเตะฟุตบอลของเรา
เรียกว่าตุ๊กตาภูมิกัน
เออเห็นปกติเขาจะมีตุ๊กตาหูกันในรายการเอเอฟของเราปกติตอนนู้นจะไปทำนู่นทำนี่อะไรไงได้
ใช่ วันนี้เราก็มีเหมือนกันพี่โจครับตุ๊กตาภูมิคุ้มกันถ้าหากว่าคุณเล่นเกมพิเศษนี้ได้นะครับ
ครับ
ทีมไหนชนะรับภูมิคุ้มกันไปหนึ่งตัวและตุ๊กตาภูมิคุ้มกันนี้มีผลนะครับในการยิงลูกโทษมหาสนุกของเรา
เออ
นี่คือตัวอย่างของตุ๊กตาภูมิคุ้มกันครับเพราะฉะนั้น
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ว่าทำอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
โอ้ตายแล้ว
ถ้าเกิดเกมแรกใครชนะจะได้ไปแล้วเดี๋ยวก็ไปดวลกันตอนยิงโทษ
ไม่แต่ว่าหลอกปุยปัตเตอร์ไม่ค่อยดีอันนี้ก็เลยตุ๊กตา
เฮ้ยระวังถือดีๆถือดี
เฮ้ย
ตุ๊กตาภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับผม อันนี้ก็อันนี้ก็ใครใครได้ไปก็น่าจะเป็น
เฮ้ยระวังเดี๋ยวหัวหลุด
เป็นห่วงระวังเป็นห่วง
เออเออ
ตอนนี้กิจกรรมที่เราจะให้มาเล่นกันนะครับเป็นเกมที่จะ ให้เหล่าบรรดาแฟนคลับมาร่วมเล่นกับเหล่าบรรดาศิลปินเอฟตรงนี้ด้วยนะครับประจำทีมแต่ละทีมเลยนะครับเริ่มเกมเลยนะเกมแรกนะฮะ
ครับผม เกมแรก
อ่ะนักฟุตบอลนั่งรอก่อนได้นะครับผมถ้าทางจะเมื่อยนะฮะ เริ่มเกมแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมแรกที่จะมาแข่งกันตรงนี้นะครับ
เกมชื่อว่า Hidden Point ครับผม